สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับหนิงเหล่าซือนะคะ ในวิชา วิทยาศาสตร์นะคะ เราขึ้นบทที่ 5 แล้ว เรื่องนี้ยากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่นักเรียนจะเข้าใจนะคะ บทนี้เราจะเรียนแรงและการเคลื่อนไหวของวัตถุ แรงและการเคลื่อนไหวของวัตถุเป็นยังไง ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ จะมีแรงที่สัมผัสได้ แล้วก็สัมผัสไม่ได้ วันนี้หนิงเหล่าซือย่อใต้หนิมันชี้ขั้น วันนี้หนิงเหล่าซือจะพาทุกคนไปเข้าใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ตามหนิงเหล่าซือไปเลยค่ะ
แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียน แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสว่ามันมีความหมายว่ายังไง มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูแรงสัมผัสกันก่อนค่ะ แรงสัมผัสก็คือการที่วัตถุสองอย่าง เกิดการเข้าชิดกันนะคะ ชิดกันหรือผิวสัมผัสของวัตถุมัน ผิวสัมผัสของวัตถุทั้งสองอย่างมันติดกันนะคะเขาเรียกว่าแรงสัมผัส สัมผัสก็คือมันติดกัน มันชิดกัน มันสัมผัสกันนะคะ เรามาดูลักษณะแบบไหนบ้างที่เขาเรียกว่าเป็นแรงสัมผัส อย่างเช่นนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังยกน้ำหนักอยู่ เพราะฉะนั้นเขาใช้มือนะคะ จับคานเหล็กของยกน้ำหนัก ผิวมือของเขาก็ไปสัมผัสกับคาน เห็นไหมคะ สัมผัสกับคาน เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เขาก็เรียกว่า แรงสัมผัส นะคะ เพราะใช้มือสัมผัสกับคานเหล็ก นะคะ ต่อไปผู้หญิงคนนี้ ยกกล่องนะคะ ยกกล่อง เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ออกแรงสัมผัสค่ะ เพราะว่าเขาใช้มือสัมผัสกับกล่อง แล้วก็ออกแรงยกนะคะ นี้เรียกว่าแรงสัมผัส นี้แรงแบบไหนบ้างเป็นแรงสัมผัสคุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ อ้าว เห็นไหมคะ คนนี้เขากำลังจิ้มเบอร์โทรศัพท์อยู่ เป็นแรงสัมผัสไหมคะ นักเรียนคิดว่าเป็นแรงสัมผัสไหม เป็นนะคะ เนื่องจากว่านิ้วของเขาไปสัมผัสกับ ปุ่มโทรศัพท์นะคะ ปุ่มโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นเป็นแรงสัมผัส สุนัขกำลังวิ่ง สุนัขกำลังวิ่งลงจากบันได เท้าของสุนัขสัมผัสกับบันไดไหมคะ สัมผัส เพราะฉะนั้นแรงแบบนี้ก็เรียกว่าแรงสัมผัส ถูกต้องค่ะ ต่อไปผู้ชายคนนี้เขากำลังเล่นสเก็ตบอร์ด นะคะ เท้าของเขาสัมผัสกับกระดานสเก็ตบอร์ดไหมคะ สัมผัส แล้วกระดานสเก็ตบอร์ดก็ไปสัมผัสกับราวบันไดอีกทีนึงเห็นไหมคะอันนี้เขาก็เรียกว่าแรงสัมผัสเหมือนกันนะคะเรียกว่าแรงสัมผัสเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้กำลังจะก้าวขึ้นบันได เห็นไหมคะก้าวขึ้นบันไดเขาก็ใช้แรงเหมือนกันนะคะใช้เท้าสัมผัสกับบันได ด้วยท่าทางแปลกๆนี่แหละเต้นไปด้วยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าแรงสัมผัสเหมือนกัน เห็นไหมคะ แรงสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ เราไปดูต่อ แล้วถ้าเป็นแรงไม่สัมผัสล่ะคืออะไรนะคะแรงไม่สัมผัสก็คือการที่ วัตถุสองอย่างผิวของมันไม่สัมผัสกันเลยไม่ติดกันเลย ไม่ติดนะคะไม่สัมผัสก็คือไม่ติดแต่ถ้าเป็นสัมผัสก็คือติดใช่ไหมคะอันนี้ไม่ติด คุณครูจะให้นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าแรงแบบไหนบ้าง มันสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้โดยที่ เราไม่ได้ไปจับ หรือไปแตะผิวของวัตถุนั้นเลย นักเรียนคิดว่าแรงแบบไหนบ้างคะ แรงแม่เหล็ก ใช่ไหมคะ แรงแม่เหล็กเพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของแรงแม่เหล็กกันก่อน แรงแม่เหล็กก็คือของแข็งแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กก็คือของแข็งชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติดูดโลหะบางชนิดได้ มันก็เลยเรียกว่าแม่เหล็กใช่ไหมคะแม่เหล็กทีนี้เรามาดูลักษณะของแม่เหล็กก็จะมีหลายรูปร่างหลายแบบ นะคะแม่เหล็กก็จะมีรูปร่างหลายแบบอันนี้ก็เป็นตัว U นะคะอันนี้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรง เป็นทรงกระบอกก็มีนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะรูปร่างของ แม่เหล็ก ทีนี้เราดูแม่มีอะไรบ้างนะคะในแม่เหล็กเนี้ยมันก็จะมีขั้วเหนือเห็นไหมคะขั้วเหนือจะเป็นตัวย่อด้วยตัว N นะคะขั้วเหนือจะย่อด้วยตัว N แล้วก็จะมีขั้ว ใต้ นะคะขั้วใต้ก็จะแทนด้วยตัว S นะคะขั้วใต้ก็จะแทนด้วยตัว S นี่ คือแท่งแม่เหล็กจะมีอยู่2ขั้วนะคะ2ขั้วด้วยกัน เราไปดูว่าแรงแบบไหนบ้างที่มาจากแม่เหล็กนะก็คือแม่เหล็กดูดโลหะใช่ไหมคะอันนี้ดูด นี่ดูดโลหะนะคะเห็นไหมคะแทนที่ สิ่งของชิ้นนั้นจะวางอยู่ แล้วมันไม่สามารถเคลื่อนที่มาหาเราได้ถ้าเราไม่ไปหยิบไปจับมันแต่เนี้ยมันเคลื่อนที่มาหาได้เพราะใช้แม่เหล็กในการออกแรงดึงออกแรงดูดนะคะให้สิ่งของนั้นเคลื่อนที่มาหา นะคะ มีอะไรอีกเห็นไหมคะแม่เหล็กนี่เหมือนกัน นะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเราวางไว้เนี่ยเห็นไหมคะผิวมันไม่ได้สัมผัสกันเลยมันก็สามารถเคลื่อนที่ไปตามแรงไปตาม ที่เราอยากให้มันไปได้นะคะโดยผิวสัมผัสของวัตถุไม่ชิดกันเลยเห็นไหมคะ ต่อไป นี่คือแท่งแม่เหล็กเหมือนกันนะคะแท่งแม่เหล็ก ถ้าเราเอาแท่งแม่เหล็กสองแท่ง มาวางใกล้กันนะคะเอาแท่งแม่เหล็กสองแท่งมาวางใกล้กันโดยให้มันขั้วคนละขั้วมาอยู่ทางเดียวกัน เห็นไหมคะจากรูปภาพขั้วเหนือคือตัว N กับขั้วใต้คือตัว S ตัวเนี้ยนะคะเมื่อมันต่างขั้วกันมันก็จะเกิดแรงอะไรคะ ก็จะเกิดแรงดูดใช่ไหมคะเห็นไหม นะคะแม่เหล็กตัวนี้ก็จะดูด นะคะดูดเข้ามาหากัน ต่างขั้วกันจะทำให้เกิดแรงดูดนะคะแล้วถ้า ขั้วเดียวกันนะคะ ถ้าขั้วเดียวกันเป็นไงนักเรียนคิดว่า มันก็จะ ผลักกันเห็นไหมคะรูปข้างล่าง เอาขั้วเหมือนกัน ขั้วใต้กับขั้วใต้ มาเจอกันมันก็จะเกิดแรงผลักนะคะขั้วเดียวกันจะไม่ดูดกันก็จะเกิดแรงผลัก เหมือนกันถ้าเราเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือมาวางใกล้กันก็จะเป็นไงคะเกิดแรงผลักเหมือนกัน นะคะก็จะเกิดแรงผลักเหมือนกัน อันนี้ก็คือแรงแบบไหนคะ แรงสัมผัสซึ่งเกิดจากแม่เหล็ก นะคะโดยส่วนมากแล้วแรงไม่สัมผัสเราก็จะเจอกับแรงที่เกิดจากธรรมชาติด้วยนะคะก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะเกิดจากแรงไม่สัมผัสนะคะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแรงลมแรงน้ำพวกนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนก็ได้พอทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแรงที่ สัมผัสได้กับแรงที่ไม่อะไรคะสัมผัสไม่ได้นะคะสัมผัสไม่ได้ทีนี้หนิงเราซื้อโยจั่วเย่ก็คือการบ้านให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนวาดรูปออกมาเป็น2แบบก็คือดูตามตัวอย่างที่หนิงเราซื้อดูนะคะตามตัวอย่างที่หนิงเราซื้อก็คือ ฝั่งหนึ่งหนิงเราซื้อจะวาดแรงที่สัมผัสได้ อีกฝั่งหนึ่งหนิงเราซื้อวาดแรงที่สัมผัสไม่ได้จะวาดตามหนิงเราซื้อก็ได้หรือว่านักเรียน自己想也可以ก็คือคิดเองก็ได้นะคะ作业没有那么难你们要认真一下การบ้านไม่ยากเลยนะคะทุกคนน่าจะทำได้นะคะสู้ๆนะคะ今天就讲到这里了วันนี้หนิงเราซื้อก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน